สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราอยู่กันที่ลิโดนะคะเขามีอีเวนต์ว่าวันนี้เป็นวันแถลงข่าวของซีรีส์วายที่กำลังจะ on air เรื่องใหม่นั่นคือเรื่องอะไรคะ Oxygen เดี๋ยวเราจะได้พบกับนักแสดงทุกคนในเรื่องเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสัมภาษณ์น้องๆกัน
แต่แต่ตอนนี้เราจะให้ดูคู่จิ้นคู่อื่นที่แบบใกล้ๆเรา
อย่าใช้คำว่าดูคู่จิ้นคู่อื่น ใช้คำว่าแวะทักทายหลานๆหน่อยที่สำคัญคือเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางเพื่อไปหาสองคนนี้ประมาณ สี่กิโลเมตร
ใช่เดินเท้าด้วยนะเดินเท้าเปล่า
จริงๆ หนึ่งสองสามสี่และคู่จิ้นของเราคือแน่นอนค่ะแป๊ดป้อมคู่จิ้นในตำนานเห็นไหมเนี่ยอันนี้ตัดผมบอยๆนี่ตัดผมแบบดู girl girl นิดนึง
บอย
คนน่ารัก
ใช่
ไม่คือพอไม่ต้องการก็คือผลักไหลผลักหลังออกนี้เลย
พัก พักตรงนี้
นี่หลานหลานรักเจมอีกคน
คือ จะบอกว่าคนนี้ก็คือคิดถึงมากเพราะว่าตั้งแต่คิวบอยก็คือแทบจะไม่ได้เจอกันเลย
ไม่ได้เจอ
คือหลังไมค์เจมจับแอบจับนมจับซี่โครงน้องเขาหมดเลยนะ
จับซี่
หล่อจริงหล่อจริง
นี่กูทิ้งคู่นี้เลยนะเห็นไหม ทิ้งคู่นี้เลยเพราะว่าคิดถึงพี่ก้องนานๆเจอไงเป็นไงบ้างสบายดีไหมครับ
สบายดีครับผม
วันนี้วันนี้มาให้กำลังใจใคร
เพื่อนครับ
เพื่อนโฟวิว เดี๋ยวนะคุยอะไรอะเราอะคุยอะไรอะ
ไปแล้วไปแล้ว
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับผม
เป็นใครคะ
เป็นผู้กำกับ Oxygen The Series
อ้าวพี่เจมส์มากำกับเรื่องนี้เหรอตายแล้วไม่ค่อยได้รู้เลย ปลอมไหม
ฮัลโหลฮัลโหลแล้วเดี๋ยวเจอกันข้างบน
เออ ได้ได้เดี๋ยวเจอกันข้างบนพี่เจมส์เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ข้างบนเลิกอยู่ก้าวหน้าเทอร์โบ
ครับ
เราเจอกันทุกงานเลยเนาะผมลิขิตบันดาลใจ ดนไหนมาพบกันทันใด
เอ๊ะ
ก่อนที่อยู่กันแสนวันนี้มาให้กำลังใจใครคะ
โฟวิวครับ
เออแน่นอนแหละเขาก็ต้องมาให้กำลังใจน้องในบ้านเขาแต่เห็นว่าจริง ๆ แล้วอะ โผล่มาในเรื่องนี้นิดนึงด้วย
ใช่
เป็นรับเชิญเลย
ใช่ครับใช่
ก็ต้องรอติดตาม
ก็ต้องรอติดตามว่าจะมา อี พี ไหนอ้าวแต่อยากให้ดูเริ่มดูตั้งแต่ อี พี แรกเลย
ใช่พี่พี่มองคิดถึงนะเจมไหมคะ
คิดถึงครับ
อย่างไร ไอ้อย่ามางี้งงงงของตัวนี่คือเล่นเล่น TikTok กันบ้างปะ
เล่น
เออตอนนี้น่าจะติด TikTok มากเลยอ่ะช่วงโควิดที่ผ่านมา
ไหนนะเต้นเตือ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 
ได้ได้
มี sound effect
ไม่ใช่การเต้น เป็นการทำกายภาพบำบัดตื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 ดไม่ต่างกัน กูกายภาพบอหนึ่งมึงบอสอง
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์
อาแชร์เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรในขณะที่เราเล่นกันอยู่อะกาแฟก็กำลังปั่น ตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศของงานแถลงข่าวแล้วนะคะทุกคนซึ่งเดี๋ยวเราจะกำลังจะเข้าหลังเวทีไปสัมภาษณ์เด็กๆกันไป
ไวมาก
เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ห้องนี้เลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันทีละคน ก็จะให้เห็นบรรยากาศทั้งหมดในงานที่เด็กๆเนี่ยกำลังแบบว่าชุลมุนวุ่นวายแล้วก็เตรียมตัวกำลังจะขึ้นเวทีกันสวัสดีค่ะคุณ
ใช่
สวัสดีค่ะ
ผู้หญิงอันเลยค่ะ
ค่ะผู้หญิงอันเลยค่ะ
ผู้หญิงอันเลยค่ะ
คนเดียว
เพราะมีคนเดียวในเรื่องวันนี้สวยมากวันนี้ฉ่ำมงมาก
วันนี้ฉ่ำมงมากค่ะ ก็เลยต้องติด glitter ที่ตา เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะไม่เห็น
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมต้องดูซีรีส์เรื่องนี้
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์วายที่ครบรสแน่นอน มีหลากหลายรสชาตินะคะ จะอบอุ่น จะสนุก จะกวนจะกากันขนาดไหนฝากด้วยค่ะ Oxygen The Series ค่ะ
เฮ้ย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 อืมแล้วแบบธีมชุดวันนี้เป็นแบบสีน้ำเงินสีฟ้าอะไรเงี้ยเป็นเหมือนน้ำฉันอยากกระโดดลงไปในสระเลยอ่ะเฮ้ยหัวใจเต้นแรงแก้มแดงทุกที ถ่ายได้เลยไม่ติดหนูหรอกหนูเบลอๆภาพมันจะเบลอๆอุ้ย
อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร
พระเอกของฉันฉันอยากกินแบบนมจังเลยฉันขอกินด้วยได้ไหมนมอะ
เอาเอานมรสอะไรดี
ขอเริ่มที่แบบว่า
พี่มองทางนี้แต่พี่ยื่นทางนู้น
สองจิตสองใจอ่ะ
ให้ความหวังป่ะ
สองจิตสองใจอ่ะ
แต่สุดท้ายก็ต้องอุ้ยอันนี้เราไม่โกรธกันเนาะนิดนึงเริ่มเลยค่ะคุณผู้ชาย
ครับผมนะสุพนัทเลาหะพานิชนะครับ รับบทเป็นโซโล่นะครับ ก็ฝากซีรีส์ Oxygen ด้วยนะครับ อยากจะให้ติดตามความรักของคู่ของเรานะครับ แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆนะครับ เพราะพวกเราก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่กันมากๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยครับ Oxygen The Series ครับ
เออ
สวัสดีครับเพชรนะครับเพชรชนะภูมิครับรับบทเป็นพี่กรีนะครับผมเรื่องนี้เนี่ย mood and tone ก็จะไม่เหมือนซีรีส์วายเรื่องอื่นๆนะครับทั้ง color grading ทั้งการ cutting เนี่ยมันมันสวยแล้วมันก็มันแตกต่างแล้วมันก็ละมุนกว่าซีรีส์เรื่องอื่นๆแน่นอนครับ
เดี๋ยวเวลาเขามองหน้ากันแล้วเขาก็ช่วยกันมันแตกต่าง
เป็นอยู่ด้วย
บอสธนบัตรครับรับบทเป็นก้าวครับผม พวกเราทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานเนี่ยก็ตั้งใจกันมากครับผม แล้วก็เบื้องหลังกว่าจะซีรีส์เรื่องนี้ออกมาได้เนี่ยก็ผ่านเรื่องราวมาพอสมควรแล้วทุกคนก็ตั้งใจมาก
ก้าวเป็นตัวละครยังไงในเรื่อง
ก้าวเป็น character
วิ่งตามผู้ชาย
วิ่งตามผู้ชายครับแสบซน
character กูปะเนี่ยใช่ใช่เฮ้ยพี่นัทคำว่าใช่เมื่อกี้แรงมากเหมือนด่า
จริงแบบ
เหมือนแบบ
จริงตื่นมาเลย
เออ
ด่าเลย
ผมภูภูเบศครับ รับบทเป็นภูริครับ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้กับทุกคนได้
ตื่นยังภูตื่นยัง
ภูริเป็นคนเงียบขรึมแล้วก็เป็นรุ่นพี่ของก้าวที่ตามก้าวนี่จะตามแบบตามจนจนผมรำคาญ เป็นความรักที่แบบว่าวิ่งชนกันไปชนกันมาเหมือนกับปกติมันจะเดินเป็นเส้นขนานใช่ไหมวันนี้ก็แบบวิ่งชนออกชนเข้าชนออกเงี้ยมันก็จะเป็น dynamic ที่น่าสนุกมากเลยครับ
คนต่อมาหนุ่มหน้ามนคนขายลูกชิ้นของเพชรของน้าเจมส์
สวัสดีครับ ชื่อโฟวิลครับ รับบทเป็นเข็มครับผม น้องชายของพี่ขิม
ไอ้ คือคือคือในเรื่องเป็นน้องชายแหละแต่เท่าที่ดูกันหันไปมองเมื่อกี้แล้วไม่น่าจะใช่ น่าจะมีความแบบปลื้มพี่เขาอยู่พอสมควร
ไม่ค่ะหนูปลื้มน้องค่ะ
เอ้ย ขิมก็ไม่น่าหรอกจริงๆ
こんにちは僕の名前はยูกิです
เฮ้ย เฮ้ยเสียงคุ้นๆเมื่อคืนเพิ่งดูไป ในรถไฟบ้างล่ะในรถตู้
ครับผมชื่อยูกินะครับในเรื่องก็รับบทเป็นหมอเพิร์ดครับ
เฮ้ย ป่วย
ป่วยแล้วว่า
ได้ยินคำว่าหมอไม่ได้เลย
ที่ต้องดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับเพราะว่ามันดูความน่ารักของเราทุกคนนะครับ
เราอยากดูเธอ
ขิมบอกให้ขายสวย เนี่ยเราอะเราอะเราอะไม่ได้เลยเมื่อกี้สวยมากตอนสัมภาษณ์คนเดียว
ชื่อกันกัชนุชครับก็รับบทเป็นหมอเพชรครับผม
อุ้ยหมออีกแล้ว
ครับก็หมอ
มีหมอสองคน
ใช่สนใจรักษาไหมครับ
โอ้ บ้า พี่ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเลย
โอเคก็โอ้อาปากไหมครับเอ้ย ดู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 คอดูคอทอมซินหรือเปล่า
อย่าเล่นกับไฟนรกลูกเอ้ย
ก็ยังไงก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะทุกคนตั้งใจทำงานมากแล้วก็เรื่องนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ พิธีวิถีเพศที่มันลื่นไหลมากขึ้นหลายๆอย่างที่ ผมรู้สึกว่า น่าสนุกน่าสนใจแน่นอนครับ
เอออ่าขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงด้วยค่ะ ตอนนี้น้องๆเนี่ยเขาเรียกได้ว่าแถลงข่าว
ใช่
ขึ้นบนเวทีเสร็จแล้วตอนนี้เขาไร้คู่โดดเดี่ยวเดียวดายเพราะว่าเดี๋ยวพี่นัทจะขึ้นไปร้องเพลงใช่ไหมแล้วเราไม่ไปให้กำลังใจพี่นัทหรอ
ให้มันอยู่ในใจอยู่แล้ว
มดขึ้นเนี่ยแล้วกลัว แล้วกลัวอิจฉาไงเข้าใจวะอิจฉาไงเพราะกูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปให้กำลังใจพี่นัทเลยตอนนี้แต่เดี๋ยวพี่นัทจะโชว์ร้องเพลงแต่ว่าเราจะ standby ข้างหลังก่อนเป็นไงบ้างเมื่อกี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่พอขึ้นไปแล้วมันก็ คลายผ่อนคลายเพราะว่าคนข้างๆตื่นเต้นกว่าเราก็ต้องคอย support เขาอยู่อะไรเงี้ย
อุ้ย คนข้างๆตื่นเต้นกว่าแต่ต้องคอย support เขาอยู่
support จริงๆ support
ใช่ใช่ใช่เฮ้ยเราต้องเลือกดิวก่อนนะนัตตี้
ไม่เขาจะไปกินกันหมด
กินข้าว
กินข้าวโฟวิวรู้เมื่อกี้ตื่นเต้นไหมน้าเจมเห็นนะนั่งขาสั่นดิ๊กเลยอ่ะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแบบ
อันนี้ใครให้ดอกช่อดอกไม้อ่ะ
อันไหนครับ
อันนี้คะอันนี้อันนี้ของใครคะ
อันนี้ของกล้องครับ
เฮ้ยเขาเป็นใครอะคะน้าเจมไม่รู้จักเลยอะค่ะ
เป็นเพื่อนสนิท
เอ้ยเราฮะที่งอนกันอยู่ในทวิตเตอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อ
งอนกัน เป็นไงบ้างลงจากเวทีเมื่อกี้ตื่นเต้นขนาดไหน
ก็ก็ตื่นเต้นครับ แต่ว่าพอไปเจอคนที่แบบเขาก็เหมือนกรี๊ดตบมือให้เราก็ก็คลายความเครียดได้
สวัสดีครับ
สวัสดีกันรอบที่แปด
คือเมื่อกี้คือสวัสดีรอบแรกเขาต้องรีบสวัสดีรอบสองเขาต้องรีบสวัสดีรอบสามกูรีบแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
วันนี้เป็นไงบ้างผลงานได้ประจักษ์ต่อหน้าผู้คนทุกคนเลย
ก็ตื่นเต้นเพราะว่าทำมาก็นานเนาะแต่ว่าผลสุดท้ายวันนี้มันได้เผยแผ่สู่เผยแผ่เป็น
สู่สาธารณชน
สู่สาธารณชนก็ดีใจดีใจมากๆแล้วก็ฝากซีรีส์ Oxygen The Series ไว้ให้ทุกคนด้วยหวังว่าจะแบบฝากไว้ในอ้อมหัวใจ
วันไหนมาวันไหน
มาวันศุกร์สี่ทุ่มสิบห้าทางช่องวันแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดู special ให้ไปดูที่โรเจอร์ฟิล์มห้าทุ่มสิบห้าทาง Facebook ทางโรเจอร์ฟิล์มแล้วก็ห้าทุ่มครึ่งทาง YouTube โมซีรีส์
มา อี พี หนึ่งวันแรกวันที่
สิบสองกันยา
คือนี่คือผู้จัดนะคะ
ถ้าไม่มีเขาไม่มี
เออนี่คือผู้จัดนะคะนี่คือพี่เต้ค่ะเดี๋ยวให้พี่เต้พูดถึงซีรีส์เรื่องนี้นิดนึง
ก็ซีรีส์ Oxygen The Series นะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่โรเจอร์ฟิล์มทำได้ผลิตขึ้นมาก็ยังไงก็ต้องขอฝากผลงานชิ้นแรกด้วย
สุดท้ายวันนี้ผลงานออกมาแล้ว ก่อนหน้าที่จะออกมาตรงนี้กดดันขนาดไหนพี่เต้
ก็ค่อนข้างทำงานหนักอยู่เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยก็มีงานงาน stream เกมต้องทำ stream เกมด้วยแล้วก็
ซึ่งตอนนี้ stream เกมก็ยังมีอยู่
ยังต้องมีอยู่ stream เกมยังต้องมีอยู่แล้วก็ช่วงหลังนี้ก็คือมีมีมีหลายแบบมีงานหลายอย่างเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ค่อนข้างกดดันแต่ว่าก็ก็ทำเต็มที่เหมือนกันเรื่องนี้ครับ
นี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งผู้จัดเลยที่ทำงานในฟิล์มด้วยกันเลยค่ะเป็นไงคะวันนี้ตื่นเต้นแค่ไหนเพราะว่าผลงานของเราได้ออกไปสู่แบบสาธารณชน
ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าน้องก็ทำครั้งแรกเนาะมันมันไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อนนะก็ต้องตื่นเต้นเป็นพิเศษอยู่แล้วก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับเป็นเรื่องแรกที่ทางโรเจอร์ฟิล์มทำนะครับ ก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ
คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานดึงขาดอากาศหายใจ ถ้าไม่มีเธอ คงไม่มีลมหายใจ เธอจะรู้หรือเปล่าเธอนั้นสำคัญ มากมายแค่ไหน ยังไงก็ต้องมีเธอ
เสร็จแล้วสำหรับแบบว่างานแถลงข่าวทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ เมื่อกี้สัมภาษณ์น้องเพชรไปแล้ว หลังจากแถลงข่าวเดี๋ยวสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่นัทนิดนึง
ตื่นเต้นมากตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยครับ
นี่คือผลงานชิ้นแรกของการเล่นเป็นนักแสดงหลัก
ใช่ครับ
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้พี่นัทมีผลงานมาบ้างแล้ว
ใช่ครับมีอยู่เรื่องหนึ่งครับเรื่องนี้พอมันเป็นตัวหลักทุกอย่างเหมือนมันแบบโฟกัสมาที่เราอย่างเงี้ยเราก็แบบ กดดันเหมือนบางทีก็แอบกดดันตัวเองด้วย
แต่ว่าทุกอย่างก็ผ่านมา
ทุกอย่างก็ผ่านผ่านไปได้น่าจะด้วยดี
เมื่อกี้เจมส์ได้คุยกับพี่เต้แล้วก็พี่อ๋อง
ครับผม
ปรากฏว่าจริงๆอ่ะนิยายเรื่องนี้
ครับ
นักเขียนเป็นคนเลือกพี่นัทเอง ว่าต้องเป็นนัทสุพนัทเลย
เขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่นัทอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะต้องแบบต้องเหมือนทุกอย่างแบบหน้าเหมือน character เหมือนเราก็เลยแบบ
ไม่แต่เอาจริงๆนะอันนี้คือเท่าที่เจมส์ดูดูเขาเรียกว่าอะไรดูภาพที่เป็นการ์ตูนอะเป็นเวอร์ชันที่เป็นนิยายอะแล้วพอมาเจอพี่นัทอะ ใช่ ใช่จริงๆเธอด้วยส่วนสูงด้วยหน้าด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเนี่ยตัวละครตัวการ์ตูนตัวเนี้ยที่วาดมามันคือพี่นัทเว้ยอะแล้วในกองทุลักทุเลขนาดไหนสำหรับการมาเล่นเป็นวายเพราะนี่คือวายเรื่องแรกของพี่นัทปะ
ใช่ครับเป็นวายเรื่องแรกของผม
ทุลักทุเลไหมครับพี่แบบเจออะไรบ้าง
จริงๆความความที่มันเป็นวายมันไม่ได้ทำให้เราทุลักทุเลแต่ว่ามันไปทุลักทุเลกับเรื่องบทมากกว่าเรื่องบทที่แบบค่อนข้างยากอย่างวันแรกเราก็มีแอบแบบ เอาไม่ออกที่เล่นไป
อ่าเข้าใจ
อันนี้เขาจะรู้แบบคือ
อ๋อก็คือยังติดอยู่ค้างอยู่ในอารมณ์นั้นของซีนนั้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่แบบเล่นแล้วก็แบบเหมือนมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียว
เลิกกองแล้วกลับบ้านไปเรายังโทรมาร้องไห้อยู่เลย
จริงปะเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
มีการโทร
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้พูดคำว่าอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่มีอะไรเมื่อเมื่อกี้
โทรมาร้องไห้ก็คือ
เขาเข้าฉากกันบ่อยเลยสนิทกัน
ใช่ก็มีการโทรมาร้องไห้โทรมาปรึกษา
ปรึกษาบ้าง
ก็เรียกว่ายังติดอยู่ใน character ทุกวันนี้ยังติดหมายถึงว่ายังติดอยู่ในซีนที่เป็น love scene อะไรอย่างเงี้ยยังยังติด ยังยังยังอินอยู่ไหมฮะกับซีนนี้อะไรเงี้ย
ก็ได้บ้างครับ
เอ้ยอ่ะถ้างั้นเอางี้พี่นัทเจมอยากให้พี่นัทกับเพชรอะกับน้องเพชรอะ เล่นเกมมองตาหน่อย อยากให้มองตากันเจมอยากรู้ว่า ถ้าเรามองตากันไปสักระยะเวลาหนึ่งถ้าใครหลบสายตาก่อนแพ้เอางี้ดีกว่า มองไปเรื่อยๆเลยจนกว่าจะเจอว่าใครหลบก่อน
หนึ่งชั่วโมงได้ใช่ไหม
โอ้โห ได้ปะล่ะ อย่าห้ามใครกระพริบตาก่อนก็แพ้เอาดีอ่ะ ห้ามกระพริบตาแล้วก็ห้ามห้ามกระพริบตาแล้วก็ห้ามหลบตา
ถ้ากระพริบตานัดแพ้แล้วแหละ
แต่ขอแบบแต่ขอมองหน้ากัน
โอเค
แล้วเราก็มองหน้านับห้า
ห้ามกระพริบตา
ห้ามกระพริบตาและห้ามหลบสายตาใครใครหลบสายตาหรือกระพริบตาก่อนแพ้ นับห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้สั่งให้จับมือ เพชร พี่ไม่ได้สั่งให้จับมือเลยอันนี้เพชรจับเองนะคะอันนี้เพชรจับเองนะคะอ่านับห้าสี่สามสองหนึ่ง
กระพริบตาน่ะ
คนคนนี้ มีเธอเป็นลมหายใจ ถ้าเมื่อไรเธอหายไปนานๆฉันคงทรมานดึงขาดอากาศหายใจ ทำไมมีเธอ
ผู้แพ้ต้องโดนลงโทษนะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เราจะทำอะไรดีอะ
ทำอะไรดีอะ
เอางี้พี่นัทเดี๋ยวอะเจมาขอชวนล่วงหน้าเลยเดี๋ยวเจมจะทำ reaction ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราอาจจะชวนพี่นัทกับเพชรอะไปนั่ง reaction ด้วย เดี๋ยวเราค่อยไปลงโทษในคลิปนั้นกันอ่า
ดิวดิวยกยอดยกยอด
ยกยอด
เพราะเป็นเด็กดีเกินไป
อะไรทำไมมันทำไมดีมันทำไมมันทำไมมันมีอะไรมันมีปัญหาอะไรฝากซีรีส์เรื่องนี้หนะครับพี่นัทขา
ครับ ก็ฝาก Oxygen The Series ด้วยนะครับ on air วันแรก สิบสอง กันยานะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ
ครับผมก็ทุกวันเสาร์นะครับผมสี่ทุ่มสิบห้านะครับ แล้วก็ชมย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube Move Series นะครับ แล้วก็ใครอยากไปชมซีนพิเศษที่ไม่ได้อยู่ใน ที่ on air เนี่ยก็สามารถไปสมัครระบบ supporter ได้นะครับ ที่ Roger Film Studio ครับ
ครับ แล้วก็ขอฝากอีกนิดนึงนะครับฝาก
เพลงตัวเองเหรอ
ฝากเพลง
นั่นไง
นี่แหละเมื่อกี้น้องไม่ได้ฟังด้วยเพราะน้องสัมภาษณ์อยู่หลังเวที ยังไงพ่อมา
ฝากเพลง My Oxygen ด้วยนะครับ ก็ปล่อย Official เอ็ม วี แล้วนะครับ
My Oxygen นะคะ วันนี้มีความสุขมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ happy มาก เต็มอิ่มมากได้ใกล้ชิดพี่นัทด้วยประเด็นอะ
อ๋อแล้วเพชรอะ
เพชรก็ทีมดีไงมันจะอะไร
โอเคได้ได้
นี่เราแบ่งทีม
กันเรียบร้อยทีมเรียบร้อยอ่านั่นแหละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่นัทและขอบคุณน้องเพชรมากๆเลย
ขอบคุณครับ
เวลาให้กับพวกเรานะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันใน reaction
นะคะ
โอเคค่ะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมติดตามคลิป reaction ในช่องหนังหน้าโรงด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสี่คน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ